ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดรจิว G5 Essence Plus ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารบอดี้คีบายนิวทริไลท์จากแอมเวย์ ไทยประกันชีวิต
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับไม่ต้องเสียเวลาเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออก
ทำเป็นซ่าและชอบบ่นชอบว่าในเธอจะบ้าหรือไร ตื่นมาเธอก็เริ่มหงุดหงิดบ่นถูกบ่นผิดทำฟุตฟิตโปรไฟล์ใครแล้วก็อยาก
คือคนนี้นะหมาดเลย ผีเข้าผีออกเลยกรกฎครับ
หนูเล็ก
มั่นใจมากๆ
มั่นใจมากๆว่าอารมณ์แปรปรวนช่วงนี้ผีเข้าผีออก
หนูแปรปรวนตลอดเวลาค่ะ
เพราะไลฟ์สดบางทีนะมี20 คน อาค่ะวันนี้ขายของดูยอดเหลือไปดูยอด20 กว่า25 คน ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ไม่ขายก็ได้ปิดไลฟ์เลยอ่ะ พอปะ 1,500 ขายของเลยค่ะ 1,500 ยอด 1,500 ยอด 2,000 ขายเลยค่ะตัวนี้ดีมากอันนี้ทำเองนะคะจะช่วยให้ยืดเส้นคนแก่ใช้ดีมากแล้วเสื้อหดด้วยเสื้อ
อย่าเอาไปซักสิคะ
หนูเล็ก
หนูเล็ก
แล้วเจ้าตัวตอบว่าราศี
หวาย
น้องหวาย
คามิกาเซ่
ทำไมถึงเป็นน้องหวาย
ไม่ได้ว่าน้องนะคะแต่ว่าเราสังเกตจากที่บ้าน สามีเราราศีนี้ ซึ่ง รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเขาแบบ อารมณ์ฉุนเฉียวเวลาพูดจาปกติไม่ค่อย ขึ้นเดี๋ยวนี้ขึ้นบ่อยมาก
ความอดทนที่เขามีกับเรามันเริ่มแบบหมดหรือเปล่า
เฮ้ยเหมือนเขาด่าเราอะ พี่ไอ้ด่า
ไอ้ไม่ได้ด่าไอ้พูดตามความจริง
นี่ไงกำลังของขึ้นแล้วไงเฮ้ยกำลังของขึ้น
นี่แหละค่ะหนูรู้สึกว่าเหมือนแบบอารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้
โอเค
กับผัวมา6 ปีเพิ่งเข้าบ้านผัวได้เมื่อปีที่แล้วนี่เอง
อ้าว
เนี่ยรู้ทุกเรื่องรู้มาก
ทำไมอ่ะทำไมเพิ่งได้เข้าเพราะอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวเขาก็แต่งเรื่องไปเรื่อย
ไม่แต่งเลย
รู้เรื่องเยอะเนาะเรา
รู้เรื่องทุกคนน่ะยกเว้น
โน้ตเชิญยิ้มมีเมียกี่คนให้พูดไปเขาไม่รู้เรื่องนี้
เราไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเขาเลย นี่แหละเด่นคุณถึงไม่ชอบน้ำหน้าคุณนะ บอกลุงลงเนี่ย เป็นได้ทุกอย่างนะครับเป็นทั้งพี่เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งเพื่อน แต่เป็นไม่ได้อย่างเดียว
เป็นอะไรครับ
คือเป็นผู้ใหญ่อะ
เอามาถึง
ใช่เลย
ผมสังเกตจากเวลาที่คุยกันนะครับ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเหมือนคนบ้านะ
คือบางทีเราอยู่ข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในฉากก็เหมือนกันคุยเรื่องอะไรที่มันอาจจะซีเรียสเขาก็จะพูดเรื่องแบบซีเรียสดูเป็นทางการ แล้วอยู่ใครเดินผ่านคนหนึ่งพุ่งขึ้น แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็เลยมองว่าเขาจะแบบ energy จะแบบขึ้นลงขึ้นลงอยู่แบบ
ไม่เขาเป็นคนบ้าอยู่นานแล้ว
ฝนมา
ค่ะแล้วพี่ฝนตอบว่าราศี
มิถุนตัวเองเหรอ
ก็พอบอกหัวข้อมาก็คือยิ้มเลยอ่ะ
เพราะเราเป็นอย่างนั้นเหรอ
เรากำลังเหมือนเรากำลังเป็นอยู่ เรามีความรู้สึกว่า บางวันเราก็ อยากสนุกกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย บางวันก็ไม่อยากคุยกับใครเลย มันอารมณ์มันแปรปรวนมันขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ เดี๋ยวนี้แบบพี่เอพูดอะไรนิดหน่อยก็สะกิดใจน้อยใจ ก็คือเรามีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ มันแบบแปรปรวนมัน
คือตัวเราเลยล่ะ
ตัวเราเลยมันคือใช่เลย
ฝนขึ้นอะไรเงี้ยเขาคงจะเบาใช่ไหม
เขาก็จะเบาถ้าฝนขึ้นเขาก็จะเบา แล้วเขาก็จะพูดเสมอว่า เนี่ยพี่ฝนเนี่ยแปรปรวนนะเนี่ยเราก็จะไม่ใช่ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยโอ้คือแบบเอ้ยใช่อาจจะใช่ อาจจะเป็นตัวเอง
สวายตอบว่าราศี
สวายตอบเป็นราศี
ตัวเอง
ตัวเองค่ะใช่ คือช่วงเนี้ย เขาเรียกไงโดยปกติแล้วว่าหวายเป็นคนที่sensitive อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยคืออะไรนิดๆหน่อยๆคือ trigger เราเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเฮ้ยวันนั้นก็คือแบบว่ากำลังจะโยนถังขยะทิ้งถังขยะ แล้วเราโยนผิดอย่างเงี้ยแล้วเราก็โอ๊ย trigger มากบอกว่าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยทำไมฉันโยนไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยมันใช่เรื่องหรือเปล่า มันใช่เรื่องที่จะมานั่งเสียใจไหมมันก็ไม่ใช่ก็เลยแบบเนี่ยแหละ อารมณ์แปรปรวนต้องเราแล้วแหละ
มันเบอร์นั้นเลยเหรอ
เบอร์นั้นค่ะใช่ ก็เลยรู้สึกว่าเออช่วงเนี้ยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนจริง ๆ เพราะปกติไม่เป็นจ้ะ
มาถึงเด่นคุณค่ะ หน้าตาดูมั่นใจยังไงก็ไม่รู้
หันมายังไม่รู้ว่าเด่นคุณเขาตอบใครนะ แต่ผมเดาในใจอ่ะ เด่นคุณถ้าเกลียดใครก็จะตอบคนนั้น
ผมว่าจริงๆแกรู้จริงๆแกรู้แกคงเห็น
ไม่เห็น ผมก็มุ่งของผม
ผมขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาต
ไม่เห็น
ไอ้เด่นคุณ
อะไรขอตอบก่อนขอตอบก่อน
เหตุผลก่อน
เดี๋ยวก็ คึกคืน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 เดี๋ยวก็ ซึมเดี๋ยวก็หลับอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ย
ซึมมีหลับ
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งเถียงดิคุณเพิ่งเถียงดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็มันพูดความจริงเอาหลักความจริงดิไม่ใช่เนรมิตอะไรพูดอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วไม่ได้เป็นความจริง
ไหมล่ะ
คุณรู้ไหมว่าอารมณ์แปรปรวนมันเกิดได้กับทุกคนแน่นอน ไม่ว่าจะมีอะไรมากระเพื่อมจิตใจเราไปทางไหนอะไรเงี้ยแต่คุณ sensitive คุณไปหมด คุณอยู่ดีคุณก็ซึม อยู่ดีคุณก็คึก อยู่ดีคุณก็ดีกับผม อยู่ดีคุณก็ร้ายกับผม
ไอ้ครับตอนไหน นี่ไง นี่ไง หยุดแล้ว
คุณพูดไปเด่นคุณพูดไป
แล้วก็ปากไม่ค่อยตรงกับใจครับ คุณลุงคนนี้บอกว่าจะตามใจลูกปล่อยลูกแต่จริงๆห่วงลูกมาก
ใช่
แบบนี้ผมก็เขาแล้วแหละ ไม่มีใครแล้ว ทุกคน sensitive เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ แต่คุณเนี่ยคุณไม่ปกติ
เล่นได้อย่ามาลาถึงลูก
เห็นไหมเห็นไหมเขาทำอาชีพนักแสดงเขาก็ต้องมีความอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่แล้วลุงลง
ก็ยังไม่หยุดพูด ไปต่อได้ลุงโน้ต
ยอหยุดยอหยุด
เอาที่ลุงโน้ตค่ะป่าโน้ต
จริง ๆ ผมจะตอบลุงลงนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมสังเกตจาก IG เขาอะบางทีเขาก็อารมณ์ดีมาแบบหมูหันครัวลุงลงอย่างงู้นอย่างนี้ ต้องโทรสั่งก่อนกี่โมงเขาคึกคืนวันดีคืนดีเขาโพสต์บอกว่า วันนี้จะเสิร์ฟเฉยๆไม่พูด คนหาว่าพูดมากเอ้ยอยู่ๆอยู่ๆก็ไม่รู้ คือตามไอจีเขาแล้วปวดหัวว่าวันนี้เขาอารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้าย แล้วเขาไวทองด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
คราวนี้ถ้าผมตอบลุงลงเนี่ยคนตอบลุงลงหลายคนต้องไปแย่งจับธงเพราะผมมารายการนี้หลายครั้งไปแย่งจับธงผมไม่เคยจับได้เลย
แต่ถ้าวันนี้ผมจับได้นะ เงินทั้งหมดของผมนะ เอาไปยกให้ป๋าเลยนะให้รายการ
ทำไมอ่ะ
ยกให้ป๋าไปให้หมดเลย
เก้าแล้วก็จะถามว่าอะไรจ๊ะ
จับธงคืออะไรเหรอฮะ
นี่
ตอนท้ายถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยเราตอบข้อนี้ก็ไม่มีใครตอบถูกใช่ไหมเราจะจับธงกันทั้งหมด 12 ธงจับใครจับได้ก็จะได้10,000
เห็นไหมว่าทำให้คนอื่นวุ่นวายไหมเห็นไหมเรื่องธงเนี่ยยังไม่ต้องพูดก็ไปพูดให้เขาวุ่นวาย
ก็รู้กันหมดแล้วก็มีไอ้ก้าวคนเดียวที่ไม่รู้
ก็ไม่ต้องพูดสิ
แล้วสรุปป่าโน้ตตอบว่าราศี
อ้าว
ตอบตัวเองเลย
ทำไมอ่ะ
เพื่อไม่มีใครเลือกผมไงผมจะได้เด่นๆเลยคนเดียว ผมไม่ได้หวังว่าหมอลักษณ์เขาจะทายใครแต่ใคร ต้องการอยากได้เงิน และโดยเฉพาะรายการนี้ เขาจ่ายเงินสด เพราะที่ทำรายการมา10 ปี 20 ปี มีหน้าที่เซ็นชื่อแล้วก็รับบิล เงินโอนเข้าบัญชีเมียหมด ความจริงผมมีงานนะวันนี้ ผม cancel รายการโน้นเอาที่นี่ผิดนักทายไม่ถูกค่าตัวก็ยังเงินสด ถ้าเกิดผมทายตัวเองถูกปุ๊บโอ้โหเนื้อคุณต้อยกินเต้จับไม่ได้ละงานนี้
เอาไปถึงแจ็คกี้จ้ะ
แจ็คกี้
และแจ็คกี้ตอบว่าราศี
ตูน
ขอสาวตอบตัวเองกันใหญ่เลย
เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ช่างผมเพิ่งทักมาค่ะคือปกติเราจะมีความแปรปรวนแบบว่าเป็นช่วงๆหรือว่าช่วงเช้าอาจจะแบบว่า มึนหรือว่าแบบซึมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยช่วงบ่ายอาจจะคึกแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นแบบเป็น feel ถึงขั้นว่า3 นาที4 อารมณ์
เฮ้ย
ใช่3 นาที4 อารมณ์สมมติว่านั่งกินข้าวแล้วเฮ้ยข้าวดูดี กินเสร็จบอกทำผมอะไร อย่างนี้เลยใช่ใช่ทำผมอะไรแล้วก็บอกว่าอ้าวหนูก็กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำผมอ่ะได้ค่ะเดี๋ยวแบบมันเป็น feel แบบว่า 3 นาที4อารมณ์แบบนี้
พี่
เขาก็เลยเพิ่งทักมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าพี่ว่าหนู3 นาที4อารมณ์ผีเข้าผีออกเหมือนกันนะคะ
เพิ่งเคยได้ยิน3 นาที4อารมณ์
3 นาที4อารมณ์
เคยเจอแต่3 นาที4ดิ้งอะลุงลงเคยเจอบ่อย3 นาทีจ่ายไป4ดิ้ง
ทำไมก็ไอ้คาเฟ่มันจะเป็นดิ้งดิ้งเนี่ยดูพี่ได้พี่พนักงานจะได้เงิน
แล้วตอบว่า
ราศีเมษมีนพี่หวาย
ขอโทษหมายถึงว่า นักแสดงหรือศิลปินอย่างเงี้ยอารมณ์แปรปรวนมันเรื่องปกตินะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆนะเพราะว่า ทุกคนก็อยู่กับการใช้อารมณ์อยู่กับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่พี่แหน่งคนบอกตอนแรกแต่ว่า เมื่อกี้คือทัชมากเรื่องปาขยะลงถังขยะแล้วมัน ไม่เข้า แค่นั้นเลย
พี่ก็เป็นพี่ว่ามันเป็นเรื่องอารมณ์แบบ ปกติป่ะแต่เมื่อกี้พี่ปิดไอ้ฝาอันนั้นน่ะ
ฝาน้ำเหรอ
ไม่ขนมแล้วจะปิดฝาแล้วฝามันก็ลื่นไปลื่นมาประมาณ2 รอบ
หงุดหงิด
ไม่ต้องปิดเลยโมโหกับไอ้การปิดฝาเนี่ยแค่นี้เอง
เฮ้ย
ราศีเมษ
อ๋อ
เอาแล้ว
แล้วก็ตอบว่าราศี
มังกรน้องออน
อ้าวพี่ข้าว
ตอนแรกว่าจะตอบตัวเองฮะแล้วก็คุยกับอัพก็บอกว่าเราเป็นนักแสดงเราเจอกับการอารมณ์ที่แบบว่าเราต้องใช้อารมณ์ในการแสดงอยู่แล้วแต่พอผมสบตากับน้องออนบ่อยๆเนี่ย
สบตาบ่อยๆ
ไม่ผมก็ไม่รู้นะผมจะหันไปลอกกันบ้านไม่ใช่เลยฮะ แล้วผมเห็นน้องอ่ะ เขียนลบเขียนลบประมาณ 5-6 รอบได้ผมก็เลยตอบน้องออนฮะ
โอเคแล้วมาถึงเจ้าตัวจ้ะ
คนแบบใจโลเลก็เลยตอบ
มังกรตัวเอง
ตอบตัวเองค่ะเพราะว่าตอนแรกก็เอ๊ะหรือว่าราศีแบบมิถุนเป็นพี่ฝนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีความน่าจะเป็นสักพักเอ๊ะหรือพี่หวายแล้วสักพักเอ๊ะหรือว่าลุงลงเพราะว่าแบบ เอ๊ะ
เอ๊ะไปหมด
เอ๊ะหรือว่าตัวเองใช่ค่ะก็เลยแบบ
หนูเคยโยน เศษ กระดาษแล้วทิ้งถังขยะแล้วพลาดแล้วโมโหหรือเปล่าล่ะ
หนูไม่ได้โมโหหนูเสียใจ
เสียใจ ก็เดินไปหยิบแล้วก็ใส่ใหม่
ก็คือทำอย่างนั้นแหละแต่แค่เหมือนแบบ
ทำไมฉันทำไม่ได้
ใช่คืออารมณ์มันแปรปรวนนะคะอย่างนั้นในณจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมีต่างมีอารมณ์กันอยู่แล้วค่ะแบบแปรปรวนบ้างแล้วแบบจะใช้ emotional เป็น ส่วนใหญ่
จะติดหน่อย
แบบไม่แปลกค่ะ
เนี่ยก็เลยตอบตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
และยามตอบว่าราศี
มี
ไม่คือบอกว่าตอนที่เราได้โจทย์อะยังหันไปมองทั่วๆไปแล้วยังเจอพี่หวายทำเงี้ย ฉันเลยเราก็เลยคิดว่าโอเคน่าจะต้องเป็นพี่หวายแน่นอนเพราะว่าอย่างที่พี่หวายเล่าเมื่อกี้ก็ยังว่าก็ชนะทุกคนแล้วแหละเรื่องเอาอารมณ์
เรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่น่าทำได้ ยังมีอารมณ์ได้
ต้องให้มงเขาเลย
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออกคือราศี ไม่น่าเชื่อ
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดร.จิว G5 Essence Plus ดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออกคือราศี ไม่น่าเชื่อ เมษครับ คุณครับ
ไม่มีใครตอบ
ราศีที่ในช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออกได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษคือแปรปรวนเนี่ย มันเป็นได้หลายเหตุผลนะถ้าดูจากทางโหราศาสตร์ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยตอนนี้โคจรอยู่ในราศีพฤษภ ตั้งแต่ 28 สิงหาคม นะครับจนถึง 2 ตุลาคม ในห้วงเวลาดังกล่าวนี่นะครับเป็นห้วงเวลาที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษโคจรเจอดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง หรือแปรปรวน ประกอบกับดาวพฤหัสบดีโคจรไปวินาศอยู่1 ปีนะครับด้วยเหตุที่เกิดการ intersection กันเนี่ยคือทับซ้อนกันเนี่ยก็เด่นชัดว่าจะมีอาการอารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออกตั้งสติ พิจารณาธรรมไปหาหลวงตาสิริ นะครับ ที่วัดถ้ำผาแดงผานิมิตรจังหวัดขอนแก่นไปกราบหลวงพ่ออินถวายฟังธรรมจากท่านบ้างนะครับสิ่งเหล่านี้จะช่วย ให้เรามีสติ อยู่ในธรรมเข้าใจว่ากายกับจิตเป็นหัวใจของธรรมะของพระองค์ และเข้าใจว่าความสุขภายนอกหาได้ยากความสุขในใจอันเกิดจากความสงบนั้นถ้ารู้จักแนวทางในการปฏิบัติแล้วเกิดขึ้นได้ง่ายจะได้พ้นจากอารมณ์แปรปรวนด้วยเหตุผลในทางโหราศาสตร์ เพื่อให้ท่านได้เข้าใจ ปรับเปลี่ยน ทั้งเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นว่ามันแปรปรวนเป็นแบบนี้แหละ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออกได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษฟันธงครับ
ครับผม
มันทำเป็นซ่าและชอบบ่นชอบว่าในเธอจะบ้าหรือไร ตื่นมาเธอก็เริ่มหงุดหงิดบ่นถูกบ่นผิด
นี่
ครับ
แปรปรวนยังไง
ยังแปลอยู่ไหมยังแปรปรวนอยู่ไหม
คือ ผมจริงๆแล้วอ่ะเบื้องลึกเบื้องหลังผมเป็นคนที่ อารมณ์แปรปรวนและหงุดหงิดง่าย แต่ว่าไม่มีใครรู้มีคนเดียวที่รู้คือแกนผมเคยพูดไปแล้ว คนอื่นไม่รู้เลยว่าผมเป็นคนที่แบบหงุดหงิดแล้วก็เหวี่ยงง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นมาตั้งแต่แรก แต่ที่เขาบอกว่าแปรปรวนช่วงนี้เป็นเพราะว่าผมอาจจะฝึกตัวเอง เรื่องอารมณ์แปรปรวนมาพักใหญ่แล้ว
ทำไมฮะเนี่ย
คือรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในตัวเองเลยเวลาที่แบบ อยู่กับคนใกล้ตัวแล้วก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่คนไกลตัวผมกลับแสดงอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแก้ไขตัวเองโดยการที่ต้องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ผลที่ตามมามันจะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้นมันจะดีหรือมันจะร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นขับรถไปปั๊บอารมณ์เสียบีบแตรหรือว่าหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผลที่ตามมามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
เดี๋ยวนี้บีบแตรนะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะตายเอาง่ายๆนะ
โอ้
เดี๋ยวนี้ไปบีบแตรปุ๊บมัน
ตามข่าวอ่ะน่ากลัว
ขับมาข้างๆยิงเลยนะคือแบบโอ้โหน่ากลัวมากเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าคำว่า sensitive ขี้น้อยใจของเราบางทีสมมติเราเล่นกับเฮ้ยเด่นคุณยังไงอะไรหรือบางทีเราพูดอะไรเล่นๆไปแล้วเราเป็นคน sensitive หรือเปล่า
คำอะไรที่เรา
หรือเพราะคนเขาไม่รู้ไงว่าเราเป็นคน
โดน
sensitive
คือจริง ๆ มันก็แทบทุกคำอะแหละครับ
นี่โมโหปะเนี่ยโมโห
อยู่ดีคืออะไรอ่ะ
จำไม่ค่อยได้แล้วครับเพราะว่ามันก็ผ่านมานานแล้ว
แล้วเราพยายามลดมันใช่ไหม
มันลดได้เรื่อยๆครับมันรู้ตัวว่าเรากำลังคิดเรากำลังพูดอะไรสิ่งที่ดีที่สุดเลยไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่คิดดีพูดดีกับคนข้างๆก็พอแค่นั้นพอจริงจริงไม่มีใช่
นี่ตอนนั้นนะเขามีอารมณ์แปรปรวนนี่นะไอ้แกนจะเลิกเอาอะ
เราเคยทะเลาะกันจนแบบว่า แบบห่างกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อปรับความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการห่างมันก็ดีครับทำให้เราได้รู้ว่า
ไปเจอคนอื่น
ใช่ครับได้ไปเจออะไรเนี่ยไม่ได้คิดว่าตอนที่อยู่ด้วยกันมีปัญหาอะไรบ้างจริงๆเราไม่ดีตรงไหนเราไปว่าเขาไม่ดีหรือเปล่าหรือเราต่างหากอะไรอย่างเงี้ยมันได้คิดระยะเวลาอยู่ดีก็กลับมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่แบบไม่ได้นัดวันหรือเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับต่างคนต่างเปลี่ยนไปในมุมที่ของแต่ละกันไม่ชอบซึ่งกันและกันอย่างผมไม่ชอบเขาแบบนี้ ผมไม่พอกลับมาอยู่กับตัวเองเดือนหนึ่งอ่ะผมไม่ได้มองว่าเขาผิดเลยนะครับแต่เขากลับมาเขาเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งผมกลับไปผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งเขาบอกว่าผมก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้ตัวอะไรเงี้ย
เป็นความรักที่ดีนะความรักมันต้องแบบปรับกัน
นี่ดีมาก
จริงความรักมันต้องปรับกันทั้งคู่
ฝน เนี่ยเอาสิ่งที่เด็กพูดวันนี้ไปใช้นะ
ไม่บางทีมันแบบว่ามันวางไม่ลงอะค่ะบางทีแบบว่า
นี่แหละ
ความโกรธความโมโหมันอยู่ข้างใน
ไม่ที่ฝนเขาแปรปรวนเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเป็นนักร้องแล้วเพลงของเขาเพลงที่เขาร้องไว้ดัง
คืออะไร
แต่ไปร้องหน้าเวทีไม่ได้เขาก็หงุดหงิดเขาจึงแปรปรวนไปหมดเลยจิตใจเขาอะ
ตอนนี้มีความรู้สึก
เขาเลยไม่อยากร้องเพลงเขาเคยพูดกับผมบ่อยๆนะ
ไม่เอาไม่เอาช่างมันมันมีทางออกอื่นตั้งเยอะแยะมีทางออกอื่นเยอะแยะนี่เดี๋ยวให้ป๋าแต่งให้50เพลง
จะบ้าเหรอนี่หม่ำให้แต่งให้นี่เขียนได้3ตัวเอง
โอเควันนี้นะเด่นคุณนะครับผมชื่นชมนะแล้วก็รู้สึกดีว่าเอ้ยน้องสามารถที่จะจัดการกับอารมณ์
ครับผม
คนจัดการกับอารมณ์นะคุณผู้ชมเป็นคนที่สุดยอดทำได้ยาก
นี่ชมครั้งแรกเลยตั้งแต่มาถึง
อ่ะ ไม่แต่เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริง
อะไร ชมก็ไม่ได้
คนราศีเดียวกันนี่
ใช่คนราศีเมษเอ้าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณแปรปรวนทางรายการขอมอบรางวัลให้
มีวัตถุมงคลสัก2ชุดไหมคะให้อาจารย์ลิงด้วย
พระกริ่งพุทธสีหิงนะครับก็จะได้ทำอะไรรอบคอบนะครับแล้วก็ลูกนิมิตพระราหูนะครับก็จะได้พ้นจากโรคภัยทุกโศกต่างๆนะครับมอบให้กับลิงแล้วก็เด่นคุณ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจมากเลยนะคะที่ทั้ง12ราศีไม่มีใครตอบถูกเลยไปจับธงทั้ง12คน
ไป
ฝากชาวราศีเมษทุกคนนะครับอารมณ์แปรปรวนเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราครับว่าเราจะสามารถควบคุมตัวเองมากได้แค่ไหนฝึกตัวเองได้มากแค่ไหนแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นคำที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นฝึกกันไว้ครับเวลาเจออะไรเราจะได้มีความสุขเยอะๆ
นะคะคือเริ่มเป็นขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
ลุงไม่จับลุงขอไม่จับให้ป่าโนตจับ2อันเพราะว่าเคยบอกเขาแล้วว่าจะให้เขา ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้ก็พอแล้วนะไม่ต้องอะไรแล้วนะไม่ต้องเอาแล้วนะ
ให้โอกาสครั้งเดียว
ให้เขาจับ2 ธง
ได้ไปผมก็จะไปกินกุ้งทอดซอสกะแกะแทะโดดที่ครัว
ลุงลงโอเคมาลงได้เลยฮะ
อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู ป๋าดึง2อันป๋าเอา2อันเลยป๋า
พร้อม1 2 3
ไป
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ชีวิตผม2อันยังเอาดีไม่ได้เลย
เด่นคุณนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เชิญลิซ่ามา โชคดีจริงๆนะเพราะว่า12คนจับได้นะไม่ธรรมดานะรับไป10,000
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง12ราศีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้